พี่น้องกันบ่
ตา
ใช่
หน้าคือกันคักบ่
นั่นนี่บ้านฝาแฝดเขาแต่ฝาแฝด
ไหนเราอยู่บ้าน
แล้วอยู่บ้านใด
หมู่บ้านอะไรอ่ะ หมู่บ้านชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ร่างดีๆร่างดีๆกล่าวเลย
บ้านหยัง อยู่
เอาว่ากับสามเณรนี้
เขิน <laughs> อยู่บ้านหยังก่อน
เขินนี่ก็เขิน
บ่โตอยู่บ้านใด
ไหนอยู่บ้านไหนว่าดิ
อยู่บ้านหนองขุนค่ะ
อ่ะมันคือตำบลใดตำบลย่างบ่
ตำบลผักแพวค่ะ
บ่พักแพ้ว เขาเส้นบันจาน
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่บ้านกล้วย ช่วยบ้านกล้วยตำบลย่าง
บ้านกล้วย
เออบ้านกล้วยช่วยนี่ติ อยู่ในหมู่โตอยู่แถวหมู่โตเอง
กันถล่มกันถล่ม
ช่วยมัน ช่วยกันถล่ม ช่วยบ้านกล้วย
บันจานขึ้นกันถล่ม
มีแต่
บ้านจานกันถล่ม
ตำบลย่าง มีตำบลย่างมี
บ้าน
อ้าว
แต่บ้านข่อยบ้าน
จาน
มุ้ยไปไหนแล้ว
ขึ้นตำบลผักแพรว
อยู่ค่ะ
บ่แม่นบ่ บ้านจานขึ้นตำบลจานบ่
ตำบลจาน
ตำบลจานเนาะ เลยบ้านผักแพรวเลยบ้านนั้น
เอาบ้านสวนกล้วยบ่แม่นติมันจังเป็นตำบลผักแพว
บ้านสวนกล้วยอยู่ไส
บ้านสวนกล้วยมันก็อยู่แถวแถวบ้านจานตัว
มีบ้านสวนกล้วยนำอีกบ่
มีแล้วค่ะ
บ้านกล้วยบ้านสวนกล้วยบ่
แม่นแม่นแม่นใกล้ๆกัน
จะแม่นตั้งชื่อคือกัน
สวนมันก็มีกล้วย
เออสวนก็มีกล้วย
สวนกล้วยเนาะ
น่ารักดี นี่ก็เขินดูดิ
นานๆที นานๆทีจะได้ไปเห็นกันเหมือนกันแหละอาจารย์ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยใช่ไหมหลังๆมีแต่น้องเขาไป ถ่ายลงคลิปให้คนดูเพื่อ FC คนไม่เหงา
นั่นแหละ คนก็ติดตามเนี่ย
คนติดตามเยอะ
ติดตามเยอะก็เลยเนี่ย ถึงพอดีเลย
รวมกันสองช่องคนติดตามเป็นล้านแล้วนี่ ยังกัน
นี่เมื่อวานนี่แม่เขาบอกว่าสามเณรไป
อาจารย์
เรียนที่กรุงเทพไม่ใช่
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ก็เลยผมก็ติดตามอยู่ว่าไม่ใช่กลับมาแล้ว
เอากลับมาแล้ว มารักษาสุขภาพ แป้วน้ำแล้วบ่ปอแป้วน้ำแล้วบ่ บ่แม่นนี่น้ำตัวนี้แม่
เอาน้ำเนี่ย
เอกน้ำมาได้เอกไผเลี้ยงกาแฟ อ่อนมันก่อน อันน้ำนี่แม่โยมเอาน้ำมาถวายด้วยบ่
ครับ อยู่บนรถเลยครับ
ไปยกน้ำบนรถโยม โยมมาบ่ได้มันติดอันนี้ ร้อนจนมันเหนื่อยๆ
หายเขินได้แล้ว
ว่าล่ะมันสิเป็นคือข่อย
ห้องไห้คือกันเลย
ข่อยก็จังซี่ล่ะพ่อข่อยก็จังซี่จังซี่ล่ะพูดให้เว้าไป
ผู้ไม่ว่ากันเพราะว่ากันให้
เว้าแก้มน้ำตาเลยแหล้ว
เฮ้ยผีย่อยไปนั่นน่ะ
บ่แล้วมันเป็นหยังบ่ฮู้มันไหลมันเอง
คือกัน ถ้าบอกให้รับโยนนี่ปึ๊บถ้าอารมณ์ยังบ่อันนี้ปึ๊บ นั่งไห้ใส่เลยครับ
เด็กหน่อยอยู่เนาะ บางอย่างก็เป็นเด็กน้อยอยู่ จะไปป้อนมันเยอะก็ไม่ได้
ครับ
ไปให้ไปรู้เยอะก็ไม่ได้ จะให้มัน แต่โยมเราเนี่ยก็ชอบจริงๆเลย เบิ่งดวงให้แน่ผู้เดียวไปอย่างสั่นเลย
เงียบเซ้ยบัดนี้
เดียวกับเซ่นะเบิ่งให้ยังละดวง
ให้เบิ่งเด้อ
เบิ่งแต่ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มื้อแลงก็ยามมื้อเช้า
เบิ่งดวงก็มีแต่หมอพู้นตั่วเบิ่ง
เออ หมอได้แต่หมออยู่โรงพยาบาล
หมอโรงพยาบาลแหล้ว
ดวงหยังอยู่โรงพยาบาล
ซีอยู่ที่ยั่งบ่
ดวง ICU ดี
ดวง ICU ล่ะ
แงนแงนแงนเบิ่งฟ้าเบิ่งดวงไฟบ่
บ่เด้อ
เดี๋ยวสิไปกับวัดเพื่อดี
สามเณรเดียว โอ้บอนเบิดอยู่บ่ น้ำตาสิงน้ำไม่ใหญ่ตัง
หอบเอามาพี่ เออ ยังบ่บัง
เบิดแล้วบ่
หมดแล้วมั้ง15แพ้
จังบ่บัง
เล่น TikTok ก็ถ่ายเดี่ยวไปลง TikTok บ้างก็ได้เขาจะรู้ว่ามาถึง
ผมไม่ได้เล่นไม่ได้ลงอะไรเลยแต่ว่าติดตาม
เออ ติดตาม
ดูเฉยๆฮ่องกงเล่นไม่ได้
ฮ่องกงนี่เยอะนะ
นี่โยมผู้หญิง
ฮ่องกงเล่น TikTok ไม่ได้
ว่าเป็นหยังคือเล่นบ่ได้
โยม เอา
เล่นไม่ได้แต่ว่าผมมาประเทศไทย
ทำไมเล่นได้อยู่นะนี่โยมมาคงมาจากฮ่องกงผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วทำไม
เล่นไม่ได้
ไม่ ที่ฮ่องกงเล่นไม่ได้ค่ะ
เล่นไม่ได้ฮ่องกง
ว่า
ถ้ากลับมาเมืองไทยมาโหลดที่เมืองไทยอ่ะได้
เล่นไม่ได้
เอาเป็นหยังคือเล่น
อ๋อ
โหลดเล่นที่เมืองไทย
บ่ได้ว่าอยู่ห้อง
เขา
โหลดแล้วไปดูที่นู่นได้ไหมไม่ได้
TikTok เป็นสร้างจากประเทศอเมริกาใช่ไหมเขามี
โหลดแล้วไปดู
โอ้
ปัญหากับประเทศจีนก็เลยเล่นไม่
โอ
เออ
ได้
้บ่ได้เลย
ฮ่องกงเป็นประเทศจีน
เขาบล็อกแบบว่าเป็นสายสัญญาณมันข้ามมาบางอย่างมันก็เข้าเว็บที่เมืองไทยไม่ได้ไม่หมด
บ่
โอ
เอาเนี่ยแล้วทำไมโปรแกรมบางโปรแกรมมันเป็นคนจีนเนี่ยเล่นใน
้
TikTok เนาะ
ใช่
ใช่ไหมที่ว่าเป็นคนรูปคนจีน ทำหน้าลงหน้าเรียวอย่างคนนั้นนะเอฟเฟกต์เอฟอย่างเอฟจีนอะไรไปส่วนหลาย
ครับ ครับ
เวลามาไทยติดตามได้ดูย้อนหลัง
TikTok นี่มันของคนจีนไม่ใช่เหรอ
ไม่ของอเมริกา
เหรอ
TikTok
เฮ้อไอมีสองบริษัท
คนจีนทำแต่ว่าไปพัฒนาที่
มีสองบริษัท
USA ที่อเมริกา
โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ยว่าหันตกใจแฮง
มีสองบริษัท
สนใจหยัง
เป็นบริษัทลูกของอเมริกา
อยู่กุฏินี่มันกระดึบกระดึบจังซี่ล่ะนอนคักๆเมื่อกี้ตกใจแม่งอันนี้นอนคักๆว่าซั่นนั่งอึ้งไป
ไผ แม่งหยัง
อาจารย์เห็นกุฏิ
คู่หนึงเลยว่าซั่น
แม่งหยัง
ลูกเหรอบ่
บ่ฮู้กันแม่งกุฏิมั้งอาจารย์
ไผอยู่ไส
ดี
นั่งอยู่แต่บ่อันคันอยู่กุฏิผม
โอ้กุฏิ
แม่นบ่ล่ะอาจารย์
มันนอนมันหลายแม่อาจารย์นั่งอยู่ซื่อคันได้กระดึบกระดึบนี่เอ้ยเดาได้เลยแล้วว่าซั่นนั่งทำใจเลยคู่หนึง
เห็นอี
แกอาจารย์
แกเห็นกระโดดแล้ว
คือจังมื้อนั้น
ไอ้เฟซว่าโอ๊ยจะเป็นยานคัก
โอ้ยย้านแล้วเนาะเว้ย คันแม่นนอนธรรมดาแต่เฮามันค่อยๆไปจังซี่จังซี่นอนอันนี้บับบับ อุ้ยเสียวแฮงเลย
มันแล่นเอาเลยเนาะ
เออมันก่ออยู่เทิงอันพัดลมจังซั่นอาจารย์นั่งผมก็นั่งอยู่
เอ๊ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เทิงอันเก้าอี้โรงหนังไหมครับอาจารย์
ไม่เสียลมเสีย
ตำมากเลยตึกกระโดดปักใส่ ผมย้านแฮงนอนจังซั่นย้านอีหลี
เป็นงาน
มาถ่ายรูปกับพระอาจารย์แล้ว
ไปไปไปถ่ายรูปกับพระอาจารย์
งอนงอนงอน
เขิน
เสียด้วย
เล่าเขินเล่าเขิน
เราเขิน
อารมณ์หอนหอน
อืมเดี๋ยว
มันยังฮ้อน
มันยังหอนอารมณ์ก็หอนแฮง
เฮ็ดได้สิเย็นบัดนี้ก็ซดน้ำติ
เป่าติล่ะ
เล่นน้ำเป็นเรียกเองดู
เล่นมาคืออยากเล่นน้ำซ้ายเป็น
โดดซุมื้อ
ว้าย
มาโดนสมือมุนนะ
แห่งกุฏิอยู่ข้างหนองบัดนี้
โดยซุมืออีหลีแด
จักหน่อยมันสิพู
อาจารย์เห็นเสื้ออันนั้นบ่
เฮ้ย จักหน่อยสิพูอองลองติ
อาจารย์เห็นเสื้ออันนั้นบ่ครับ
เดียวใส่ละเดียว
อาจารย์ครับ
ฮะ
อาจารย์เห็นเสื้ออันนั้นบ่ที่ว่ามันเป็นเสื้อผู้
เสือโฟ
เห็นหูเบิดนั่นล่ะ
ผมเอาไปนอนในน้ำด้วยนะ
น้ำให้สกปรกมานี่สิว่าไปเฮ็ดท่อน้ำลงของน้ำก็ลงอันซ้ำเด่นน้ำขี้เจ้าของบัดนี้
แซ่บเลยอาจารย์ผมกินหลายเดือนแล้วได้แซ่บเลย
น่าตายกินวิตามินลงไปบัดนี้ โอ้ยตายกู
อาจารย์อาจารย์เห็นคลองน้ำบ่แล้วท่อมันจะต่อลงมา
เออก็เห็นเบิดหลังย่างตรวจเบิดแล้ว
เออ
เฮ้ย
แซ่บ
กระซ้างยังเคยกินเล่น
น่ารัก
นั่นสิ
มันม่วน
ก็บ่หามก็มันนัวก็กินไปเถาะบ่ว่าดอก
ตาย
แซ่บมัน
ล้าง ล้างของเจ้าของลงก็เอาไปเข้าปากเจ้าของบัดนี้แต่แม่นหมุนเวียนแต่แม่นบ่นั่น
บัดนี้ห้องน้ำเพิ่น
ไม่สุภการเรียนอีกนะ
โอ้ย
ไม่บอกเพื่อน
ห้อง
เป็นตานัวตาแซ่บเว้ย
นะไม่สุภการเรียนอีก
ห้องน้ำอาจารย์นั้นแล้วบอกว่าจั่งใดอย่าเหี่ยวลงพื้นเด้อเหี่ยวลงโถเด้อมันจั่งสิบ่ได้กินเหี่ยวเจ้าของเลาว่า
เออ
เสียใจมันเหี่ยวในน้ำ
<laughs>
เออเล่นน้ำยามใดปวด ตูนแต่สูงสูงแต่งาสูงสูงตาม
เดี๋ยวระวังนะลูกว่าโตคนน้อยๆมาไปกระแทกข้างล่าง กระแทกแล้วมันเจ็บมันนั่นลุกบ่ได้มันสิยากเด้ น้ำบ่ลึกก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็
จักโมงเตรียมตัว
เดี๋ยวระวังได้บ่
ลงสระ
เห็น
น้องอันใดนั่นน้องว่าไร่นั่นระวังดีๆ
สะเนาะ น้องอันนี้นี่ใหญ่ใหญ่ซ้ำอันนี้เลยเนาะใหญ่ใหญ่ซ้ำปลาสาเลยเนาะเนี่ยเองเนาะ
แม่น
เอ้ยคอยแบบ ทำใจยากแฮงวะมือแรกนี่แบบ
ว่ายแข่งกันบ่
เหือน้ำเขาเซ็ตมึงก็คักในใจตาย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 เขาด่าหัวกูเขาว่าซั่น โตลงจากเหือตามความสามาเลยได้จุคือเบิ่ง ป้าเป็นไปได้จังไดวะเออโตน้อยๆลอยความสาบาดนี่โอ้ยตายตายตายว่าซั่นตายอู้ย่านแฮงเด้
ในบอก เครื่องมันติด เครื่องติดอ่ะ
อยู่ไสล่ะ
เออต้องปล่อย
อพระอาจารย์หัวใจนี่เต้นตึกตักตึกตักย่านความผิดแฮงสุดท้ายมันบ่จมมันตัว
ต้องปล่อยอารมณ์
เป็นหยัง
เหืออันนั้นเวลาผมนั่งจังซี่เหือนี่มันจมลงน้ำมันเข้าเนาะบัดนี้ผมก็ย้านเขาด่าเนาะว่าเฮ็ดแนวนี้
ตัวว่ายน้ำเป็นอยู่บ่
อู้ผมลอยขวมเลย ผม
รอบสระน่ะบ่
พอผมเพิ่นหากินดูครับเพิ่นพาผมไปลงเหยาะ
บ่
มันผมก็เลย
อิหยังญ้อ
อะไร อะไรคือเงาะน่ะ
เว้า
เหยาะแนวหาปลานั่นแหม บ่เข้าใจ
อาจารย์อิหยังคือญ้ออาจารย์เว้าให้ผมฟัง
ที่เขาเอานั่นเอาไม้มากองกันหลายๆในน้ำนั่นแหม
โอ้เขาเรียกว่าเงาะบ่
เหยาะ
ไอ้ที่คำว่ากองเอาญ้อมันคือมาจากนี่บ่
เหยาะนั่นล่ะมันไม้มันสิกองกันหลายๆเด้ตัดใบไม้ใบหยังมากอง
อ๋อ
อันนี้คือที่มา
กันหลายๆแล้วปลามันสิเข้ามาเนาะบัดนี้
โอ้ นี่นะนี่ล่ะที่มาคำว่ากองเอาญ้ออ๋อเข้าใจแล้วบัดนี้ เอาอีหลีเดะผมบ่รู้อีหลีไอ้ญ้อ
เจ้ามันเข้าใจ เจ้ามันเข้าใจยากอยู่เด้อ
<laughs>
ผมก็เลยลอยน้ำเป็น พอผมพาลอยน้ำ
ลอยได้ก็ย้านคือเก่านั่นล่ะเฮา
อุ้ยย้านแล้วค่ะ
กับน้ำนี่เฮาบ่เล่นจักเทื่อเด้อ
ผู้ใดสิกล้าไปกับน้ำแห้งแต่อันนั้น
หนึ่งน้ำสองความสูงเฮาย้านสามเครื่องบินบ่จำเป็นเฮาบ่ขึ้นเลย
โอ้ยความสูงนี่จองแห้ง
โอ้
นี
ปูน่แต่สะพานแก้มลิงลงมาเลยแล้วผม
พูดแต่บ่ได้คุยเพิ่นโอ้
โอ้แม่
ย
บัดยามแม่บัดยามแม่ให้ขึ้นเครื่องไป
คันได้คุย
กรุงเทพบ่กล้าไป
บ่แล้วไผสิกล้าขึ้นเครื่อง
คันได้คุยนี่ โอ้ยโดดแต่ตอม่อสูงๆพู้น มันสิบ่ส่ำอัน
เพราะ
โยนลูกปิงปองลงอัน
ซ้ำกุฏอาจารย์นี่แล้วครับผมสูงเลยซ้ำถึงหลังคากุฏอาจารย์
อืม
บ่ได้คุยได้จ้ะ
อย่าให้เอิ้นว่าคุยอะ
เว้าสู่ฟังว่าติ บ่ได้คุยได้นี่เว้าสู่ฟังว่าซั่น
เพื่อสิได้ทำใจเป็นชั่วโมง
นั่นละ นั่นละดี
เห็นว่าเวลาโดดลงนี่ข่อยห้องนำตัว
ฮ้องจั่งใด
ห้องอ้า
แม่นน้อย
ก็ดีนะอดทนสูงนะ4 ปีก็บวชได้
มันอยากบวชแต่น้อยๆ
เพิ่นบวชตั้งแต่จักปีก็
บวชแต่ป .5
10 ปี บวชอายุ10 ปี
บวชแต่ป .5 มาเป็นนาคอาทิตย์หนึ่งก่อนเด้อลูกเด้อเป็นมื้อแรกปุ๊บเอ้ยหายงักๆเลย
10 ปี
<laughs> เคยคิดจะสึกไหมื้
ม อที่สองปุ๊บ
ที่ตอนบวชใหม่
บ่ตอนมันเป็นนาคนั่นโอ้ตอนมันใส่ชุดธรรมดานี่มันคืออยากสึกอยู่พอมันใส่ผ้าเหลืองปุ๊บ มันก็เฉยๆเลย
ๆอืม
มันเฉยๆมันก็เฉยๆมันก็อยู่ไปแล้วก็
อืม
ป.6ก็มาหูจักกันกับพระอาจารย์ก็ยังบ่อยากสึกใหญ่เลยบัดนี้
นะ
เฮ้
อืม
ก็มาเลย
ย
ขอคู่หู
ปากหวานบ่อาจารย์
ก็จนว่า
ขอ
เออ
มาอยู่
คู่หู
ปากหวานนะ
ได้ฮอด
ปากหวานอีกแล้วบ่อาจารย์
ปากหวานเนี่ย
หวานแต่นอกทางในเป็นบักเดือติ
อยู่เป็น อยู่เป็น
หวานแต่ทางนอกเนื้อใจส้มจั่งบักนาวหวานปากหม้อพอล่อให้มดตาย
อยู่เป็นอยู่เป็นเนาะ
บ่หวานปากหม้อ
กินแถลงลงกินบักยมซาวกะตา
คือสิบ่ติดเกลือหลายเนาะ
นั่นแหล้ว ใจดีว่าดีตั่ว หวานอันน้ำอ้อยใจเจ้าหั้นบ่หวาน
หวานโพด
เห็นมาลองซิมส้มติล่ะ
อยู่จั่งซี้ติแต่อยู่ส่ำแพงน้อยพู้นใดนี่ ยโสเรียกหมู่โตพร้อมนี่มาพ้อเราพร้อมกันนี่ ปกติบ่ได้อยู่นำกันใด
บอก เพิ่นโทรหาผมกี่โมงเมื่อวาน
เมื่อวานโทรตั้งแต่เรากินข้าวกี่โมงตอน
ไปหยัง
4 ทุ่มหรือ5 ทุ่ม
สี่ห้าสี่ทุ่มแหละ
4-5 ทุ่มผมอยู่ร้อยเอ็ด
ถามปอกเบิ่งปอกอยู่บ่ปอก
ผมอยู่ร้อยเอ็ด
ปอกเอ้ย
แล้วปึ๊บ ผมก็ไม่อยู่ผมยังไม่ได้อยู่ใน
ปอก
เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อวานโทรมาจะ
พื้นที่นี้ผม แต่ผมก็ ผมประเมินไว้ช่วงบ่าย
ครับ
ไอ้ปอกไปไสไอ้ปอก
ครับแล้วพอดีปึ๊บ อาจารย์ว่านิมนต์เณรไปธุระด้วย มันก็เลย
เราทีแรกถ้าเกิดเมื่อวานถ้าเกิดไม่อยู่เราจะไปที่อื่น
สลับกัน ครับ
ต่อ แต่ถ้าเกิดอยู่วันนี้จะเวลาเสร็จนี่แล้วก็ไปวัดอะไรแล้ววัดสีขาวอ่ะที่อยู่ตรง
วัดสีขาว
วัดบันดาล
อ๋อ วัดบันดาลที่ผมว่าที่พาไปนะครับ
บ้านด่านกับมือเฮาผ่านไปบ้านแก้งมื้อนั้นเนาะมื้อที่เฮาไป
เนี่ย
แล้ว
ยโส
ครับ
ก็น่าจะ แล้วก็ตีรถกลับไปอุบล
แต่บ้านแก้ง อยากไปอยู่เด้แต่ว่าเจ้าของ
ไปลำกันบอ
นี่
ไปเดี๋ยวข่อยสิโอเล่นน้ำ
<laughs>
ดังอีกแล้วดังในทางบ่ดีติ
โอ้ย
บ่กล้าไปแล้ว
อยากดังดีๆไปเล่นน้ำต้นทายเน่
เทื่อแรก
ถ้าเณรอื่น
นเดียวเขาก็ซา
ถ้าเณรอื่นเล่นบ่เป็นหยังเลยครับ
เขาก็ซาคืออาจารย์ไก่ไปเล่นน้ำในโขดหินบ่เห็นบ่ทายอาสา
บ่ สปีดโบ๊ทสปีด
อืมนั่นแหละ
สปีดโบ๊ท
โบ๊ท
ถ้าตอนนี้เงียบแล้ว
บ่ได้
กูปลาไก่
ครับ
เงียบแล้วตอนนี้
ระวังทุกอย่างเลยพระอาจารย์ก็ระวังทุกอย่างเลยไปเดี๋ยวนี้คนรู้จักเยอะมาก
มัน
เพราะว่าตอนนี้โซเชียล
มีชื่อเสียงมันยากบน
ใช่ แล้ว
ถ้ามีชื่อ
มัน
พระผู้ใหญ่ก็รู้จักเราด้วย
เสียงขึ้นมาแล้วมันต้องระวังโต้พิเศษครับ ถ้าไม่ดัง
ทำอะไรก็ระวังระวัง
ถ้าไม่ดังทำยังไงก็ไม่มีคนรู้ครับ แต่ถ้าดังแล้วปุ๊บ สิย่างไปตลาดซื่อๆนี่ก็ยังบ่อยากลง
ยัง ไปงานศพหมู่บ้านว่ามีคนหูจักผมอยู่สุรินทร์ ผู้เฒ่า50 60ก็เขามากราบ ขาน้อยติดตามหลวงพ่อกับเณรเดี่ยวใน TikTok เขาว่าคน70ปีผู้เฒ่าไม่ยิ่ง ขอถ่ายรูปนำแน่ครับเพิ่นลูกสาวเพิ่นถ่ายรูปให้ เบิ่งอยู่บ่ล่ะแม่ก็เลยโอ้ยหัวขวัญซุมื้อเพิ่นว่าหัวขวัญเณรเดี่ยวจะเป็นเว้าเป็นกับพระอาจารย์เพิ่นว่า
อย่าว่าสอขาน้อยมือไปร้อยเอ็ดนั่นเกินหอโบนั่น พาที่ว่าอันนั้นเพิ่นฝากมานั่นแหมขาน้อยก็ พาใส่บาไปแนวนี้พ่อขึ้นไปห้อยบ่ได้ใช่ไหมอัดดังว่าจังซี่แม่นอันเดียวบ่น้อยจ้า <laughs> อัดดังเขาก็ยังหูอยู่ว่าซั่น
โอ้ยเดี๋ยวสิเบิ่งเห็นวาดส่งยาง
ตอนนี้โซเชียลมันไม่ใช่ธรรมดา
นู่นไปนักมุกดาหารเดินอยู่ในตลาดอินโดจีน ไปซื้อของอยู่ตลาดอินโดจีน อยู่ริมแม่น้ำโขงปิดแมสอย่างดีพุ่นใด แล่นเข้ามาโอ้ยพระอาจารย์แทนไทยเพิ่นเอาคือหูจักเฮาปิดแมสอยู่เบิ่งท่ายางครับเขาพูดเขาซ่อมมาท่ายางพุ่นใด
<laughs>
เขาซ่อมมาท่ายางเขาเบิ่งท่ายางอาจารย์พอเวลาเราเดินเขาจะเห็นนะใน TikTok เณรเดี่ยวบ่ได้มาบ่โอ้ยบ่ได้มาออกมาก่อนแล้วบ่ได้มานำเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปเขาไปเอิ้นเพิ่นแต่มันมักหลายเณรเดี่ยวนี่ เว้าก็แต่แม่นเว้าม่วนว่านะ แต่เว้าม่วนอยู่ไส เว้าคือเสียงสุดขี้
อ้าวจะได้มาว่าจริง
ห่วยว่าสิย้านบ่
โอ้คือเสียงปลูกอ้อยก็ว่าแนว
บ่เสียงกุดขี้คักๆ เฮาคืออืดท้องแต่ละเดียวเฮาคือบ่อยากนอนสีเป็นอือลืออือลือ ต้อง
อย่า
เป็นอือลือคือเฮาบ่
จะน้อยอึ้งกันที่ห้องเจ้า
อ๋อจำได้แล้ว
โทรศัพท์มาเนี่ย
เพิ่นเลี้ยงหมาแม่นบ่
หมาหยุย
อยู่ไส
หมาหยุยนอนอยู่ไสบุนี่ใหญ่แล้ว
เขาคือบ่คุ้นหน้าเพิ่นว่าแต่ว่าเขาเคยเห็นใน TikTok ว่าแบบเลี้ยงหมาหลายๆนั่นแม่นบ่คะ
แม่นแม่น
เขาว่าอยู่
เลี้ยงหมาก็เอาหมาใส่ยามพายน่ะบ่
คันเพิ่นบ่บอกอาจารย์แทนไทยมาก็ จำบ่ได้
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะเฮานี่ล่ะแทนไทย
เอาซุมหมู่เจ้าก็อยู่กันทะล่มติ
แมนค่ะ
เบิ่งใน TikTok ก็เห็นอยู่ดอก
ก็อยู่ในอำเภอนำกันกับซุมข่อยตัวล่ะ
เป็นกล้วยผักบุ้งบ้านผักบุ้งนั่นบ่
อ๋อแสดงว่าหมาที่อยู่ในหัน
เออแต่ข่อยอยู่บ้าน
หมาเพิ่นแท้
บ้านพ่อบ้านอีต่อ
แม่นนั่นล่ะตัวน้อยๆอยู่หั่นล่ะ
แม่นบ่หมาที่อยู่ในร้านแพร่ไหมน่ะแม่นบ่คะ
แม่น
เอาก็คือเห็นนางยางไปหันบ่เห็น
เขาเห็นเขายังถ่วงว่าหมาอยู่เขาก็ไว้
กันยาง
คุ้นๆอยู่
มันตัวใหญ่เหรอ
หมากะดังก็ยังว่า
มันโตใหญ่แล้ว
อุ้มหมาซื่อก็เป็นข่าว
นี่ละ
เว้านำเณรซื่อก็เป็นข่าว
นี่ละเนาะวาดคนมันจะดัง
ว่าคนมันจะดัง
อุ้มหมาซื่อๆก็ออก
อุ้มหมาซื่อๆก็ออกข่าว
อุ้มมาซื่อ
อาจารย์คือบ่อุ้มเณรเนี่ย
เขาเคยติดตามอยู่
อุ้มแล้วตัวก็ออกข่าวคือกันตัว
เขาคือ
เณรอุ้มหมามาส่งก็เป็นข่าว
เนนแก่ลูกเขามา
เป็นข่าวแต่กับหมาหมา
เนนลูกแก่ลูกเขามา
นี่
เออ
หมาตัวที่อยู่ข้างในนั่น
ไอ้แม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ
<laughs>
หมาหน่อยเลย
แม่มันก็ดังพุทธดีกำลังสิดังก็ตายจ้อย
บุญกำลังถึง
กำลังถึง
บารมีกำลังมาฮอด
หมา
เขาบ่ค่อยได้ลงในช่วงนี้เพราะว่าอันบ่ค่อยมีเวลา
โอ้โห เขามาเทื่อแล้วตกใจเลย
อ๋อปกติไม่ใช่จำวัดที่นี่จำวัด สันกำแพงน้อยอ่ะ
หืม อะไรนะ
จำวัดที่ไหนจำวัด
จากกำแพงน้อย
2-3 ปี แต่ก่อนก็จำอยู่นี่ล่ะ
จากกำแพงน้อยก็อยู่ด้วยกันกับพระอาจารย์ล่ะเมื่อก่อน
อืม
พอดีอาจารย์สนั่นท่านเป็นน้า ก็เลยว่าให้ไปอยู่ที่นู่น ไปช่วยกันพัฒนาเพราะว่า ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ ได้สร้างนั่นโน่นนี่เพราะเณรเดี่ยวก็หลายอย่างแล้วนะกุฏิน้อยก็ได้อีกสองหลังสามหลังแล้ว ห้องน้ำกำลังจะเริ่ม ได้เพราะบารมีเณร
ดีแล้วจะได้มีบุญ
เพราะว่า เขาตามเณรเดี่ยว ศรัทธาเขาตามไป
ใช่
ก็ดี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 ไปช่วยครูบาอาจารย์นะ
ดีแล้ว สร้างบารมีเยอะๆเด้อ
สร้างบารมีไว้จะได้ไม่ป่วยบ่อย อยู่กรุงเทพป่วยบ่อย แล้วก็เป็นโควิด สองรอบแล้วก็เป็นอีสุกอีใส
ไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกก็เป็นโอ้
<laughs>
สาธุเด้อ
เออเอาได้แล้ว
เอ อ
ได้แล้วว่าซั่น
สาธุเด้ออุทิศนางแก่นแก้วแตงสีมาว่าจา
เกือบไม่ถึง
ให้มาเข้าสู่จิตให้มาเข้าสู่ใจให้โยมอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมณีโชคโรคภัยไข้เจ็บอย่าเข้ามาต้องให้รวยเงินรวยคำให้มั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนสุขมีแต่ความสุขความเจริญอะอะมุมะมุนมังเงินไหลนองทองไหลมาอยู่ดีมีแรงเด้อ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ได้สมพรปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนเด้อ
สา